ก็กราบสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
คืออันนี้คือ คน อันนี้คือหุ่นยนต์นะครับ
อันนี้ก็ EP 3แล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ พวกเรา
คือ
ชุดเกราะของพวกเรานะครับ
ค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะครับ
ก็เสร็จแล้ว ตั้งแต่คนที่ดูคลิป 2 EP ไปแล้วนะครับ ดูคลิปที่2 EP ไปแล้วนะครับ คือ ผมเผลอกดผิดครับ หนึ่งครั้งก็พี่ใช้ไอ้นี้ไอ้หุ่นยนต์ก็เผลอกดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ นั่นแหละครับมันคือเป็นประเด็นนะครับ
ไม่น้องขอ
เทียบนี่
พี่ใช้ความรุนแรงตำรวจจับเลยเว้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ผมยาวหมดเลยโอ้โหยาว
นี่คือเขามองไม่เห็นนะครับ อันนี้คือเขามองไม่เห็นนะครับ
อ่ะออก
เพราะเขาใส่ชุดหุ่นยนต์
ออก
ไม่ต้อง
พี่ก้าวแล้วเพื่อจะ
โอ้ไปละ
นี่มันลุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
เฮ้ยพวกเรามาเล่นอะไรกันดีพวกเรามีชุดเกราะอะไรพวกนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ
คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามด้วยนะครับกดไม่ต้องกดกระดิ่งนะครับเพราะเกี่ยวกับเด็กนะครับ
แล้ว
มา
กด
ไปกันเลยครับ
ปิ้วปิดปิด